ตุ๊กตา อุบลวรรณ บ้านไฟไหม้ สุดเครียด เจอมรสุมชีวิต พระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรก นักแสดงสาวตุ๊กตาอุบลวรรณบุญรอด ได้โพสต์ภาพบ้านไฟไหม้ พร้อมกับข้อความระบุว่า ปีนี้เป็นปีที่หนักสำหรับตุ๊กตาจริงๆค่ะ พระศุกร์เข้า พระเสาร์แทรก พ่อป่วยเส้นเลือดสมองตีบ เส้นหัวใจตีบ แม่ป่วยเส้นเลือดดำในตาอุดตัน ล่าสุดห้องครัวที่บ้านไฟไหม้ ตุ๊กตายังไหวค่ะ และจะสู้ต่อไป แม่ตุ๊กตาอุ่นกับข้าว แล้วอยู่ๆไฟก็ลุกพรึบขึ้นมา จนลุกลามไหม้ห้องครัว โชคดีที่ดับทัน เลยไม่มีใครเป็นอะไร สาเหตุคาดว่าน่าจะมาจากซื้อเตาแก๊สมาใหม่ แล้วเปิดหัวแก๊สเข้าไป น่าจะใส่ไม่สนิทดี เลยทำให้ไฟลุกพรึบขึ้นมา ถ้าเราไม่มีความชำนาญ ควรให้ช่างมาติดตั้งให้ ไม่ควรทำเองค่ะบางทีเราคิดว่าติดตั้งแค่นี้น่าจะทำได้ไม่ยากอะไร แต่เราควรให้ช่างชำนาญ เขาทำน่าจะดีกว่า เสียเงินจ้างนิดหน่อยเพื่อความปลอดภัยค่ะ ทุกอย่างไม่ยกเว้นปฏิทินรัชกาลที่สิบ น่าแปลกมากค่ะ ทั้งๆที่ปฏิทินแขวนอยู่ที่หน้าต่าง แต่ไม่ไหม้ค่ะ งงเลย อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ